อันสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นแอนิเมชันคอมพิวเตอร์นะครับ การสร้างภาพเคลื่อนไหวโดยใช้ซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ลักษณะเด่นนะครับผม ใช้ภาพยนตร์เกม วิดีโอ และงานกราฟิกครับผม มีทั้ง สอง ดี และก็ สาม ดี ด้วยนะครับ เทคนิคเกี่ยวกับอันนี้นะครับ ก็จะเป็นกำหนดตำแหน่งเริ่มต้นหรือสิ้นสุด และสิ้นสุดในการเคลื่อนไหวครับผม ใช้เซ็นเซอร์เซ็นเซอร์จับการเคลื่อนไหวของคนจริง และนำมาสร้างแอนิเมชันครับผม ต่อไปครับก็เป็นการสร้างเคลื่อนไหวอัตโนมัติ โดยใช้คณิตศาสตร์และกฎฟิสิกส์ ซอฟต์แวร์ยอดนิยมครับผมข้อข้อดีนะครับก็จะสร้างเคลื่อนไหวที่ซับซ้อนได้ รับรองงานออกแบบที่หลากหลายครับผมอ่าแอนิเมชันอันต่อไปครับก็จะเป็นแอนิเมชันโดย modder นะครับ ก็จะเป็นการดัดแปลงหรือการสร้างแอนิเมชันเพิ่มเติมในเกมหรือซอฟต์แวร์ที่มีอยู่เดิมนะครับ ลักษณะเด่นของมันนะครับ ผู้ใช้งานสามารถเพิ่มตัวละครหรือการเคลื่อนไหวหรือฉากใหม่ได้นะครับ ใช้ในการเปิดหรือสร้างผู้เล่นสร้าง mod นะครับเช่นเกม Minecraft จี ที เอ อะไรนะครับ เครื่องมือที่เกี่ยวข้องนะครับก็จะเป็นพวก Unity Unreal นะครับ Blender แล้วก็ Unreal นะครับ ข้อดีนะครับ เพิ่มความหลากหลายให้กับเกมหรือซอฟต์แวร์ เปิดโอกาสให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนานะครับ ข้อส่วนข้อเสียเนี่ย ต้องการความรู้ทางด้านโปรแกรมและกราฟิกมากๆครับผม อาจมีปัญหาเข้าใจได้กับระบบเดิมครับผม อันสุดท้ายแอนิเมชันวาดมือนะครับ ก็จะเป็นการสร้างแอนิเมชันแบบดั้งเดิม โดยการวาดที่ทีละเฟรมนะครับ ลักษณะเด่นนะครับ ก็จะเป็นใช้ศิลปะการวาดดั้งเดิม หรือผ่านอุปกรณ์ดิจิทัลนะครับผม เหมาะสำหรับที่ที่สำหรับงานที่ต้องใช้สไตล์เฉพาะ เช่นการ์ตูน สอง ดี อะไรประมาณนี้ วิธีการสร้างนะครับก็วาดทีละเฟรมครับผม ใช้โปรแกรมดิจิทัลนะครับผม ข้อดีนะครับ ให้ความรู้สึกเป็นธรรมชาติและศิลปะประจำตัว อา ข้อเสียนะครับ ใช้เวลาแรง ใช้เวลามากครับ กินเวลา แล้วก็ต้องใช้ความทักษะการวาดสูงมากเลยครับ ถ้าให้เปรียบเทียบกันแต่ละแบบนะครับ ประเภทที่แบบเทคโนโลยีหลักต้องการแบบเป็นตัวอย่างใช้ในงานจุดเด่นนะครับ ก็จะเป็นซอฟต์แวร์กราฟิก สาม ดี ภาพยนตร์ เกม สร้างงานที่ซับซ้อนและสมจริงครับผม เครื่องมือ mod ในเกมชุมชนนี้ครับ เพิ่มความยืดหยุ่นในเกม ในการวาดมือทีละเฟรมเนี่ยการ์ตูนวิดีโอแอนิเมชันมีลักษณะและอารมณ์สูงครับผม หากต้องการเพิ่มข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ย สามารถแจ้งหรือสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ